สวัสดีค่ะเบลมิตซูเอลิสกรุงเทพ 2009 ค่ะ วันนี้นะคะเบลจะพาทุกๆคนค่ะ มาชมเจ้ามิตซูบิชิมิราจใหม่นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ขายดีจริงๆ และเป็นรถ city car ด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคารถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเบลจะพาทุกๆคนนะคะ ไปชมกันว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้าง และมีความคุ้มค่ายังไงกันบ้างค่ะ มาถึงด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Advanced Dynamic Shield Design โดดเด่นอย่างมีสไตล์ และเบลแถมเป็นชุดชายกันชนด้านหน้า สีดำตัดแดงแบบนี้เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถของลูกค้านะคะ ถัดมาค่ะ ไฟหน้าแบบ Multi Reflector Halogen พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED มาที่ล้อกันบ้างค่ะ ล้อแม็กเบลเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นขอบ 15 กระจกข้างนะคะจะพับอัตโนมัติค่ะเมื่อล็อกและปลดล็อก มาถึงด้านข้างกันบ้างค่ะ เบลตกแต่งเป็นสเกิร์ตทรงสปอร์ตนะคะ รอบคันลูกค้าสามารถเลือกทรงได้เองนะ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ทรงสปอร์ต เครื่องยนต์เบนซิน Double Overhead Camshaft MIVEC 1,200 ซีซี 78 แรงม้า ช่วยให้เครื่องยนต์มีอัตราเร่งที่ดี ประหยัดน้ำมัน ลดมลพิษ และรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ภายในหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน และมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย มิราจของเราค่ะ มีช่องเก็บสัมภาระนะคะ 2 ชั้น ลูกค้าสามารถใส่ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าหรือชุดเครื่องมืออื่นๆนะคะ ได้ที่หลังรถ รวมถึงเรามีแผ่นบังสายตาให้ลูกค้าด้วยสามารถถอดเก็บได้ค่ะ ประตูข้างมีระบบเซ็นทรัลล็อกพร้อมตกแต่งวัสดุลายคาร์บอนปริ้น เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบรถกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ามิตซูมิราจคันนี้ ตกแต่งสวยงามโดนใจแบบนี้เลย หากท่านใดนะคะที่บอกว่าสนใจในเรื่องของรถยนต์มิตซูสามารถทักติดต่อที่เพจของเราได้ค่ะมิตซูป้ายแดงโปรแรงอนุมัติง่าย หรือโทรสอบถามที่เบลได้นะคะ เบอร์ 0873489666 ค่ะ สำหรับวันนี้เบลต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ